ดูบรรยากาศการซ้อมของงานมหกรรมฟุตบอลฉลองครบรอบ 45 ปีช่อง 3 ความสุขบุกโลกนะคะ ก็จะพาไปดูในช่วงของคอนเสิร์ตของงานนี้กันนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้าห้องอัดเสียงกันแล้วนะคะ มาที่ yaya อุรัสยานี่แหละค่ะ ก็ฉายเดี่ยวเข้าห้องซ้อมร้องเพลงนะคะ ที่เตรียมมาแสดงในคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกที่ฉายเดี่ยว แค่ห้องอัดนะคะ เพราะวันจริงเนี่ยก็จะควงคู่กับ Nadech คุกิมิยะ นักฟุตบอลจากทีมสีขาว
อืม
ซึ่งก็ไปโชว์เสียงร้องนะคะ โดยหนุ่ม nadech ก็จะไปซ้อมร้องเพลงเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับแฟนๆแล้วเหมือนกันนะคะ คู่นี้นอกจากจะขึ้นคอนเสิร์ตโชว์เสียงร้องแล้วก็ยังเตรียมลงสนามฟุตบอลในการแข่งเตะลูกโทษคู่จิ้นฟินหยุดโลกนะคะโหน่าดูมาก บอกว่ารับรองเลยว่าแฟนๆนี่ได้ ฟินเวอร์แน่นอน
ฟินกติกาไม่รู้เป็นยังไงนะคะต้องรอรุ้นกันค่ะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ
ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว
วันนี้มาซ้อมเพลงค่ะ วันนี้มีสองเพลง ที่ในคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า หล่อทะลุโลกค่ะ โอ้โห แค่ชื่อก็อลังการมากแล้วค่ะ ก็เริ่มซ้อมกันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าเต้น ก็น่าจะได้ ซ้อมกันเรื่อยๆ กว่าจะเป๊ะเพื่อที่จะมอบความสุขให้ทุกๆท่านค่ะ
วันนี้ก็มาซ้อมร้องเพลงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะไปซ้อมเต้นนะครับไปซ้อมเต้นกับ yaya ก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูกันนะครับผมพบกับเพลงสนุกๆคอนเสิร์ตสนุกๆนะครับจะมีน้อง yaya นะครับผมมาเป็นแบบเขาเรียกว่าคู่จิ้นนะเตะเข้าโกลกันรับรองว่าเข้าแน่ๆครับไม่รู้เข้าประตูหรือเข้าใจนะครับผม
โอ้ nadech หยอดคำนี้เข้าประตูหรือเข้าใจ
โอ้ เข้าทั้งสองอย่างได้ไหมคะ
ค่ะนี่ก็เป็นการซ้อมนะคะซ้อมร้องเพลงที่จะให้กับแฟนๆทางช่อง 3 ได้ชมกันในวันที่ 25 นะคะ ซึ่งนอกจากคู่นี้แล้วนะคะ ก็ยังมีพระนางจากช่อง 3 ถึง 13 คนด้วยกันที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตท้ายการแข่งขันฟุตบอลนะคะ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแฟนๆก็ไปกันได้นะคะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
ค่ะ